เมื่อวานนี้นะคะมีคนพบสาวโรเซ่กับเจ้าแฮงค่ะออกไปเดินเล่นด้วยกันข้างนอกอีกแล้วนะคะ และก็มีความเคลื่อนไหวนะจากงาน Andam Awards ค่ะที่ยังคงเฝ้าคอยลิซ่า blackpink อยู่นะคะ แม้ว่าตอนนี้ค่ะจะล่วงเลยมาวันที่หกแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนค่ะถึงตารางงานของลิซ่านะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเพลงใหม่หรือว่างาน collab นะคะหรือว่างาน Andam เนี่ยก็ยังคงเงียบอยู่อะค่ะจนตอนนี้ค่ะทางงานเองเนี่ยก็มีการพูดถึงนะคะการเชิญลิซ่า blackpink อีกแล้วนะคะโดยในบทความของเขาก็เขียนประมาณว่างาน Andam สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันเป็นงานแบบตัวต่อตัวนะคือผู้ก่อตั้ง Andam เนี่ยกำลังรอคอยคณะกรรมการที่จะเดินทางไปที่ปารีสอยู่อะค่ะเพื่อที่จะนำเสนอผลงานคอลเลกชันใหม่ของผู้เข้าแข่งขันรอบสุดท้ายแบบตัวต่อตัวให้คณะกรรมการได้ดูอะไรแบบนี้ค่ะก็งานจะจัดขึ้นในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะแน่นอนค่ะว่าเพื่อให้งานนั้นดูเป็นสากลขึ้นนะคะแล้วก็ดูได้รับความน่าสนใจมากขึ้นค่ะทางงานได้มีการเชิญทั้งดาราศิลปินนะคะรวมถึงน้องลิซ่า blackpink ของเราค่ะเข้าไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของงานนี้อีกด้วยค่ะคือเขาก็มาพูดย้ำนะว่าได้เชิญลิซ่า blackpink ไปแล้วนั่นแหละแต่ว่าจนถึงตอนนี้นะก็ยังไม่ได้รับคำตอบค่ะซึ่งสุดท้ายก็มีการบอกทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่านี่ก็เป็นงานใหญ่ที่สุดนะคะในอุตสาหกรรมแฟชั่นของเขาเลยทีเดียวนะคะที่กำลังจะจัดขึ้นนะคะหลังจากที่เกิดวิกฤตการโรคระบาดนะเรียกว่านะคะเจ้าของงานค่ะก็ยังลุ้นกันตัวโกงอยู่นะคะว่าเขาเชิญลิซ่าไปแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะได้มาหรือเปล่าเนาะก็คงจะต้องลุ้นกันจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมกันเลยทีเดียวละค่ะส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆเมื่อคืนนี้ก็เห็นลิซ่าเนาะพาเจ้าลูก้านะคะสุดหล่อค่ะมา happy birthday ละมั้งเห็นมีการอัพคลิปนี้ขึ้นไปนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นวันเกิดของลูก้าด้วยนะก็แล้วก็ส่วนสาวโรเซ่เนี่ยเห็นมีคนค่ะพบเธอกับเจ้าแฮงนะคะออกมาเดินเล่นด้านนอกนะเห็นว่าเดินเล่นอยู่แถวซังชูนะคะแอดก็เลยไปใช้ Google Map นะ เอ่อ search ให้ดูนะคะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เห็นเขาบอกว่าโรเซ่มีการฟอกสีผมใหม่ด้วยนะคะแล้วเธอก็ใส่หมวกแก๊ปสีดำคลุมเอาไว้อีกทีหนึ่งอะค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะที่เกิดขึ้นค่ะของสองสาวนะเมื่อวานก็ประมาณนี้นะคะทั้งลิซ่าเนาะมากับเจ้าลูก้านะคะแล้วก็โรเซ่ก็พาเจ้าแฮงออกมาเดินเล่นค่ะก็มีความเคลื่อนไหวของสองสาวนะคะที่เกิดขึ้นค่ะแอดก็มาอัปเดตค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า